ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จากวุฒิเก๊ถึงบัตรปลอมนะครับ ศักดิ์ศรีทางสังคมที่ใช้ภาษีของประชาชนเป็นคนจ่ายก็ต้องบอกก่อนนะโอ้โหตอนนี้เรื่องของวุฒิเก๊แล้วก็บัตรปลอมต่างๆที่ออกมานะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่าวันนี้สภาเป็นแหล่งทำมาหากินของคนที่อยากจะคิดว่ามีช่องทางไหนก็อยากทำมาหากินหรือเปล่าโอ้โหมีการซื้อวุฒิกัน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับการใช้บัตรปลอมนะครับใช้บัตรเบ่งนะครับในการเข้าพื้นที่ในการอะไรในการเป็นผู้ติดตามอะไรต่างๆต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับสิ่งที่ทำกันทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่เอาภาษีประชาชนไปจ่ายหรือเปล่า นะครับวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าพอออกมาแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่าวันนี้ในวุฒิสภาเนี่ยมีการหากินกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเอาตำแหน่งหน้าที่ไปขายกันเอาแม้กระทั่งอย่าลืมแค่บัตรนะครับเข้าออกผ่านเข้าออกยังมีการเอาไปขายกันเลยแล้วแบบนี้นะครับจะบอกว่าสภาโปร่งใสได้ยังไงครับวุฒิการศึกษาปลอมเป็นปัญหาที่คนไทยเห็นในข่าวกันโดยตลอดข่าวใหญ่หน่อยก็เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมากับการตรวจสอบนะครับวุฒิด็อกเตอร์ของรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่มีวุฒิปริญญาเอกจากต่างประเทศจากสถาบันที่ไม่คุ้นหน้าเกิดวาทะมากมายจนถึงประวัติศาสตร์ว่าที่สวชุดใหม่รายหนึ่งก็พบว่า ที่พบว่าจบด็อกเตอร์มาจากสถาบันเดียวกันกับรัฐมนตรีคนท่านดังดังกล่าวนะครับปัญหาวุฒิการศึกษาปลอมเป็นปัญหาที่มีมานานในสังคมไทยดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศาอดีตนักการเมืองให้ความเห็นไว้เมื่อปี 2550 หลังในช่วงนั้นพบว่ามีสถาบันการศึกษาในไทยกว่า200 แห่งที่เกี่ยวข้องกับการออกวุฒิปลอมโดยดร.เกรียงศักดิ์ระบุว่าเรื่องนี้เกิดจากช่องว่าง การออกวุฒิการศึกษาโดยเฉพาะในสถาบันเอกชนและมักเกิดกับกลุ่มนักการเมืองเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปนอกจากการนำไปประกอบคุณสมบัติทางการเมืองแล้วพบว่าส่วนหนึ่งนะครับต้องการนำไปประกอบประวัติเพื่อเข้าสภารับตำแหน่งผู้ติดตามสสหรือสวคณะทำงานในคณะกรรมาธิการหรือคณะทำงานของรัฐมนตรีรองประธานสภาและคนในคณะรัฐมนตรีเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเองกลุ่มคนเหล่านี้จะมีบัตรประจำตัวเพื่อใช้เข้าออกสถานที่ราชการโดยเฉพาะจำกัดเฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นรัฐสภาหรือทำเนียบรัฐบาลหรือบางคนมีป้ายชื่อที่เสื้อปักชื่อคณะทำงานแฝงไว้ในรถ เหมือนยันป้องกันภัย หากพลาดพลั้งทำอะไรผิดเหมือนเป็นกาดนางฟ้านะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ข้อมูลตามระเบียบรัฐสภาว่าด้วยการแต่งตั้งบุคคลเพื่อปฏิบัติหน้าที่อันที่จะเป็นประโยชน์การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาปี 54 พบว่าสสและสวสามารถแต่งตั้งคณะทำงานได้ถึง 8 ตำแหน่งต้องมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปรวมทั้งรัฐสภาอาจจะมีจำนวนสูงสุดนะครับไม่เกิน 5,600 คนโดยตำแหน่งผู้ช่วยและผู้ชำนาญการได้เงินเดือนคนละ 15,000 บาทและผู้เชี่ยวชาญได้เงินเดือน 24,000 บาท หากคำนวณตัวเลขที่ต้องจ่ายสูงสุดต่อสมาชิกรัฐสภา 700 คนรวมแล้วสูงถึง 90 ล้านบาทต่อเดือนนอกจากนี้ในสภายังมีคณะกรรมาธิการวิสามัญอีก 35 คณะที่เปิดให้คนนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไปนั่งเป็นที่ปรึกษาผู้ชำนาญการนักวิชาการและเลขานุการของคณะกรรมาธิการอีกโดยเฉพาะนะครับโดยจำนวนไม่เกินงบประมาณประจำปีของกรรมาธิการโดยต้องมีคุณสมบัติการศึกษาตามเกณฑ์เช่นที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญชำนาญการและนักวิชาการของกรรมาธิการจะต้องจบการศึกษาอย่างต่ำคือปริญญาโทและนะครับที่มาจาก มติของคณะกรรมาธิการโดยการรับรองของประธานเท่านั้นจึงอาจจะมีช่องโหว่ในขบวนการนี้ได้ตอนนี้หลายฝ่ายเริ่มจับตาความโปร่งใสเกี่ยวกับการตั้งคณะทำงานฝั่งการเมืองมากยิ่งขึ้นเพราะนอกจากฐานะทางสังคมที่ได้รับนะครับจนคนบางกลุ่มใช้เพื่อเป็นช่องว่างในการหาผลประโยชน์แล้วพวกเขายังทำงานโดยได้รับค่าตอบแทนที่มาจากภาษีของคนไทยทุกคนด้วยอันนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องจับตาในเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ